พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ ยี่สิบสาม สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สัตตกะ อัฏฐกะ นวกะนิบาต วินัยวรรคที่สาม ข้อ เจ็ดสิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นวินัยธร ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน คือ รู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายหนึ่ง มีปกติได้ความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งฌานสี่ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญายิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้เป็นวินัยธระ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นวินัยธระได้ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน คือ รู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง จำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้แม่นยำโดยพิสดาร จำแนกดีแล้ว ขยายดีแล้ว วินิจฉัยดีแล้ว ทั้งโดยสูตร และโดยอนุพยัญชนะหนึ่ง มีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งฌานสี่ อันมีในจิตยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ละถึง เข้าถึงอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล เป็นวินัยธระได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นวินัยธระได้ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน คือ รู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง หนักอยู่ในพระวินัยไม่งอนแง่นหนึ่ง มีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งฌานสี่ อันมีในจิตยิ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติละถึง เข้าถึงอยู่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ เป็นวินัยธระได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นวินัยธระได้ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน คือ รู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง ย่อมระลึกถึงชาติก่อนก่อนได้เป็นอันมาก คือระลึก ได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง ละถึง ย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการฉะนี้หนึ่ง ย่อมเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติกำลังอุบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัด ซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ละถึงหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติละถึงเข้าถึงอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ เป็นวินัยธระได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นพระวินัยธระงาม ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือรู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง เป็นผู้มีศีลและถึงสมาทานศึกษาอยู่ ในสิกขาบททั้งหลายหนึ่ง มีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากละถึง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติละถึง เข้าถึงอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ เป็นวินัยธระงาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นวินัยธระงาม ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือ รู้จักอาบัติหนึ่ง รู้จักอนาบัติหนึ่ง รู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง จำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้แม่นยำโดยพิสดาร จำแนกดีแล้ว ขยายดีแล้ว วินิจฉัยดีแล้ว ทั้งโดยสูตร และโดยอนุพยัญชนะหนึ่ง มีปกติ ได้ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยากละถึง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติละถึง เข้าถึงอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ เป็นพระวินัยธระงาม เจ็ดสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นพระวินัยธระงาม ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือ รู้จักอาบัติหนึ่งรู้จักอนาบัติหนึ่งรู้จักอาบัติเบาหนึ่ง รู้จักอาบัติหนักหนึ่ง หนักอยู่ในพระวินัยไม่งอนแง่น หนึ่งมีปกติได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากละถึง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติละถึงเข้าถึงอยู่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ เป็นพระวินัยธระงาม เจ็ดสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ เป็นพระวินัยธระงามธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือรู้จักอาบัติหนึ่งรู้จักอนาบัติหนึ่งรู้จักอาบัติเบาหนึ่งรู้จักอาบัติหนักหนึ่งย่อม ระลึกถึงชาติก่อนก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างละถึง ย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการอย่างนี้ ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติละถึง ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยาก ด้วยประการฉะนี้หนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้เป็นพระวินัยธระงามหัวข้อแปดสิบครั้งนั้น ท่านพระอุบาลีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมโดยย่อแก่ข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์ได้สดับแล้วจะพึงเป็น ผู้หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่เถิดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอุบาลี เธอพึงรู้ธรรมเหล่านี้ ว่าธรรมเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อ ความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้ เธอพึงทรงธรรมเหล่านั้นไว้โดยส่วนหนึ่งว่านี้ไม่ใช่ธรรมนี้ไม่ใช่วินัยนี้ไม่เป็นคำสอนของศาสดาอันหนึ่งเธอพึงรู้ธรรมเหล่าใดแลว่า ธรรมเหล่านี้ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว เธอพึงทรงจำธรรมเหล่านี้ไว้โดยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของศาสดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสำหรับระงับอธิกรณ์เจ็ดประการนี้ เพื่อสงบระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแล้ว ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉน ภิกษุพึงให้สัมมุขาวินัยสำหรับระงับต่อหน้าหนึ่ง พึงให้สติวินัยสำหรับพระอรหันต์ผู้มีสติไพบูลย์หนึ่ง พึงให้อมูลหะวินัยสำหรับภิกษุบ้าหนึ่ง ปฏิย ยาตกรณะ ทำให้การปรับโทษตามคำปฏิญาณหนึ่ง เยพุยะ ยะสิกา ปรับโทษถือข้างมาก เป็นประมาณหนึ่ง ตัสสะปาปิยะสิกา ปรับโทษสมกับความผิดแก่ภิกษุจำเลยนั้น หนึ่ง ตนวัฏฐาระกะตัดสิน ทำนองกลบหญ้าคือทำการประนีประนอมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสำหรับระงับอธิกรณ์เจ็ดประการนี้ เพื่อสงบระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแล้ว จบวินัยวรรคที่สาม สูตรที่ไม่สงเคราะห์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าภิกษุ เพราะทำลายธรรมเจ็ดประการ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือ สักกายทิฏฐิหนึ่ง วิจิกิจฉาหนึ่ง ศีลพัตตปามาสหนึ่ง ราคะหนึ่ง โทสะหนึ่ง โมหะหนึ่ง มานะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นภิกษุเพราะทำลายธรรมเจ็ดประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นสมณะ เพราะสงบ ธรรมเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เพราะลอยธรรมเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็น โสธิกะสวัสดี เพราะเป็นผู้ไม่ร้อยรัดธรรมเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็น นหาตกะ เพราะอาบธรรมเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็น เวทคู เพราะรู้ชัดธรรมเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นอรหันต์ เพราะเป็นผู้ไกลธรรมเจ็ดประการ ธรรมเจ็ดประการเป็นไฉนคือ สักกายทิฏฐิหนึ่ง วิจิกิจฉาหนึ่ง ศีลพัตตาปามาสหนึ่ง ราคะหนึ่ง โทสะหนึ่ง โมหะหนึ่ง มานะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นอรหันต์ เพราะเป็นผู้ไกลธรรมเจ็ดประการนี้แล ข้อ แปดสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสัทธรรมเจ็ดประการนี้ เจ็ดประการเป็นไฉน คือ อสัตตบุรุษ เป็นผู้ไม่มีศรัทธาหนึ่ง ไม่มีหิริหนึ่ง ไม่มีโอตตัปปะหนึ่ง มีสุตตะน้อยหนึ่ง เป็นผู้เกียจคร้านหนึ่ง มีสติหลงลืมหนึ่ง มีปัญญาทรามหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสัทธรรมเจ็ดประการนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัทธรรมเจ็ดประการ เจ็ดประการเป็นไฉน คือสัตตบุรุษ เป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง มีหิริหนึ่ง มีโอตตัปปะหนึ่ง เป็นพหูสูตหนึ่ง ปรารภความเพียรหนึ่ง มีสติหนึ่ง มีปัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัทธรรมเจ็ดประการนี้แล แปดสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกนี้ เป็นผู้ควรของคำนับ เป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรของทำบุญ เป็นผู้ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เจ็ดจำพวกเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง มีสำคัญว่าไม่เที่ยง ตระหนักชัดว่าไม่เที่ยงในจักษุ น้อมไปด้วยใจ ยังลงด้วยปัญญา ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย เธอก็ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้บุคคลที่หนึ่ง เป็นผู้ควรของคำนับละถึง เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง มีความสำคัญว่าไม่เที่ยง ตระหนักชัดว่าไม่เที่ยงในจักษุ น้อมไปด้วยใจ ยังลงด้วยปัญญา ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นมีการสิ้นอาสวะและสิ้นชีวิตไม่ก่อนไม่หลังกัน นี้เป็นบุคคลที่สอง เป็นผู้ควรของคำนับละถึง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงละถึง ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นเป็น อันตราปรินิพพายี เพราะสิ้นโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้า นี้เป็นบุคคลที่สาม เป็นผู้ควรของคำนับละถึง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงละถึง ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นเป็นอุปหัจจปรินิพพายี เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า นี้เป็นบุคคลที่สี่ เป็นผู้ควรของคำนับละถึง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงละถึง ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นเป็นอสังขารปรินิพพายี อันสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้านี้เป็นบุคคลที่ห้า เป็นผู้ควรของคำนับละถึง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงละถึง ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นเป็นสสังขารปรินิพพายี เพราะสิ้นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า นี้เป็นบุคคลที่หก เป็นผู้ควรของคำนับละถึง อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงละถึง ติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดสาย บุคคลนั้นเป็น อุทธังโสโต อากานิตตคามี เพราะสิ้นโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้า นี้เป็น บุคคลที่เจ็ดเป็นผู้ควร ของคำนับละถึง เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกนี้ เป็นผู้ควรของคำนับ เป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ข้อ แปดสิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกนี้ เป็นผู้ควรของคำนับละถึง ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า เจ็ดจำพวกเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ พิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ในจักษุละถึง พิจารณาเห็นว่าเป็นอนัตตาในจักษุละถึง พิจารณาเห็นว่าสิ้นไปในจักษุละถึง พิจารณาเห็นความเสื่อมไปในจักษุหนึ่ง พิจารณาเห็นความคลายไป ในจักษุหนึ่ง พิจารณาเห็นความดับ ในจักษุหนึ่ง พิจารณาเห็นความสละคืนในจักษุหนึ่ง พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยง พิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์ พิจารณาเห็นว่าเป็นอนัตตาละถึง พิจารณาเห็นความสิ้นไปละถึง พิจารณา เห็นความเสื่อมไปละถึง พิจารณาเห็นความคลายไป พิจารณาเห็นความดับละถึง พิจารณาเห็นความสละคืนในหู ละถึง จมูกละถึง ลิ้นละถึง กายละถึง ใจ ละถึง ในรูปเสียงละถึงกลิ่น ละถึงรสละถึงโผฏฐัพพะ ละถึง ธรรมารมณ์ในจักษุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ ในจักษุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ในจักขุสัมผัส สชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา ในรูปสัญญา สัทธสัญญา คันธสัญญา รสสัญญา โพธพสัญญา ธรรมสัญญา ในรูปสัญเจตนา สัทธสัญเจตนา คันธสัญเจตนา รสขันเทจนา โพธพสัญเจตนา ธรรมสัญเจตนา ในรูปตัณหา สัทธตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โพธพตัณหา ธรรมตัณหา ในรูปวิตก สัทธวิตก คันธวิตก รสวิตก โพธพวิตก ธรรมวิตก ในรูปวิจาร สัทธวิจาร คันธวิจาร รสวิจาร โพธพวิจาร ธรรมวิจาร ในรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ละถึง ข้อ เจ็ดสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการอันภิกษุพึงเจริญ เพื่อรู้ยิ่งราคะ เจ็ดประการเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ละถึง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้อันภิกษุพึงเจริญ เพื่อรู้ยิ่งราคะละถึง ข้อ แปดสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการภิกษุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ เจ็ดประการเป็นไฉน คือ อนิจจสัญญาหนึ่ง อนัตตสัญญาหนึ่ง อสุภสัญญาหนึ่ง อาทินวสัญญาหนึ่ง ปหานสัญญาหนึ่ง วิราคะสัญญาหนึ่ง นิโรธสัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้ ภิกษุพึงเจริญ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ข้อ แปดสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการภิกษุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะ เจ็ดประการเป็นไฉน คือ อสุภสัญญาหนึ่ง มรณะสัญญาหนึ่ง อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง สัพพโลเก อนัภิรตสัญญาหนึ่ง อนิจจสัญญาหนึ่ง อนิจเจ ทุกขสัญญาหนึ่ง ทุกเขอนัตตสัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้ภิกษุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งราคะละถึง หัวข้อที่เก้าสิบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้ภิกษุพึงเจริญ เพื่อกำหนดรู้ราคะละถึง เพื่อความสิ้นไปรอบ เพื่อละ เพื่อความสิ้นไป เพื่อความเสื่อมไป เพื่อความเสื่อมไป เพื่อความดับ เพื่อสละ เพื่อสลัดคืนราคะ ธรรมเจ็ดประการอันภิกษุพึงเจริญ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไปรอบ เพื่อละ เพื่อความสิ้นไป เพื่อความเสื่อมไป เพื่อความคลายไป เพื่อความดับ เพื่อสละ เพื่อสละคืน โทสะโมหะโกธะ อุปนาหะ มัคคะ ปลาสะ อิสา มัจฉริยะ มายา สาเทยะ ทัมภะ สาลัมภะ มานะ อติมานะ มะทะ ปะมาทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้ อันภิกษุพึงเจริญ เพื่อรู้ยิ่งละถึง เพื่อสลัดคืนโทสะ ละถึง จบ สัตตกะนิบาต